เรานะครับรู้สึกว่าตัวเองนอนน้อยนะครับนอนน้อยพักผ่อนน้อยนะครับแล้วก็ดื่มเหล้านะครับดื่มสุราสูบบุหรี่นะฮะหรือ เขาเรียกว่าเดินทางตลอดเวลาหรือต้องใช้แรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้กล่องเสียงใช้ในเรื่องของระบบประสาทองค์ประกอบทั้งหมดนะฮะแล้วมีอายุที่เกินกว่า 40 ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นคนที่มีลักษณะแบบนี้ครับจะมีโอกาสได้ใช้ไอยาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องสรรพคุณนะครับก็จะมีทางด้านของผู้เชี่ยวชาญก็คือคุณหมอนะครับที่ได้ไปทดสอบนะครับกับพี่น้องเราที่เป็นอย่างเช่นนะครับกระดูกทับเส้นประสาทอย่างนี้นะครับหรือหมอนรองกระดูกเสื่อมนะบางคนที่แต่ก่อนมีลูกป่วยไม่เจ็บนะครับขาข้างนึงเกิดมาพร้อมกันข้างนึงป่วยนะครับอีกข้างนึง
บรรยากาศ โดยรอบนะครับ
ยังนะครับยังไม่ไปมาพร้อมกันนะ
ประชุมสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งประเทศไทย
และทีนี้ระบบเลือดครับ สโตรกนะครับหรือสโตรกที่ทุกคนเห็นนะครับเวลาออกแดดเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยหลายคนที่เสี่ยงมากนะครับเสี่ยงจริงๆเพราะว่าอะไรครับเวลาออกไปข้างนอกนะเจอแสงแดดเจออากาศเจออะไรต่างๆเนี่ยเริ่มเป็นแล้วนะครับนะนี่คือความเสี่ยงด้วยแล้วเสี่ยงอย่างหนึ่งครับทุกท่านเคยเห็นตัวเองไหมครับ
ครับ
แต่ก่อนที่เราเต่งตึงมากนะครับอันนี้เรื่องจริงนะแล้วเราไปส่องดูกระจกครับตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงไปมากนะพุงปกติเรากินได้น้อยแต่ทำไมมันย้อยนานนานครับพี่น้องเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเกิดจากความเสื่อมนั่นเองเพราะฉะนั้นทุกท่านมีความเสื่อมและเสี่ยงทั้งหมดครับเสี่ยงทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ระบบที่สำคัญที่สุดคือระบบเลือดครับถ้าเลือดเราดีนะทุกอย่างจะโฟลว์ไปทั้งหมดเลยนะฮะบางคนนี่ในส่วนของตับไตหัวใจม้ามปอดนะครับมีปัญหาทั้งหมดโดยเฉพาะพี่ๆนะครับทุกท่านที่นอนดึกนะฮะพักผ่อนไม่พอตี
เป็นบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆก่อนนะ
2ยังไม่ได้นอนเลยนะโดยเฉพาะพี่น้องอาชีพศิลปินนะครับก็จะใช้
คนดัง
เรื่องราวเหล่านี้เยอะมากนะครับนะใช้ ตับอ่อนเยอะมากใช้ พลังหลายๆอย่างเยอะมากดังนั้นวันนี้นะครับความเสื่อมมันเลยเกิดขึ้นนะดังนั้น เอาแค่ง่ายๆครับเอาแค่ง่ายตอนนี้ใครที่ปวดขามากๆนะครับที่ปวดมากๆเลยแทบจะยกเดินเลยครับมีไหมถ้ามีให้เดินทางมาที่ตรงนี้นะครับให้เดินทางมาที่ตรงนี้เลยนะครับ
บรรยากาศก่อนที่จะเริ่มการประชุมกันในวันนี้ นะฮะ
แล้วก็กระดูกทับเส้นประสาทที่แบบเอี้ยวตัวแล้วไปไม่ได้เดินทางนี้เลยนะครับ
วันนี้ คนก็
และปวดขา
เดินทางมา
มากๆเลยนะครับมาทางนี้เลยเดี๋ยวจะ แกะนะครับให้ทุกท่านได้เทสเลยนะครับได้เทสเลยนะครับ
มา
แล้วต่อมานะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องการอยากให้ทุกคนนะครับรู้สึกว่าการดื่มน้ำน้อยการทานผักน้อย แล้วทำยังไงให้คนเนี่ยนะครับเป็นกุศโลบายว่าให้เราได้ดื่มไฟเบอร์นะครับให้มีผักเข้าไปในร่างกายให้เราได้มี น้ำเข้าไปในร่างกายให้มากๆเพื่อช่วยให้เราพักฟื้นตัวได้ไว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดกันเทสอาจจะพูดกันยาวนะครับถ้ามีลองเลือกที่ดูนะ
อาจารย์ดอยถึง ถนนก็เดินทางมา
แบบลองติด ยังสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้นะครับและสามารถลุกขึ้นมาเพื่อตัวเองขึ้นมาครับฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ไม่เหลือเชื่อแต่เรื่องเหล่านี้นะครับมันจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับบนโลกใบนี้และต่อจากนี้ไปนะครับทางด้านของไอราคุที่ได้ทดสอบและเทสมาพอสมควรแล้วก็จะมาช่วยในเรื่องความเสื่อมของทุกท่านที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับดังนั้นคำนี้ใครที่รู้สึกว่าตัวเองนะครับไม่โฟล์นะเดินไปปั๊บเดียวเหนื่อยนะครับมีไหมครับเดินไปปั๊บเหนื่อยหอบปกติบางคนบอกมันก็ต้องหอบสิอายุ60แล้ว70 80บางคนนะครับยังเตะปี๊บอยู่เลยนะครับความเสื่อมเหล่านี้เราสามารถไปเพิ่มเติมเสริมสร้างมันได้ครับดังนั้นวันนี้ ถ้าวันนี้นะครับได้ฟังผมพูดนะครับครูเพียรที่พูดอยู่ในขณะนี้ถ้าไม่เจอกับตัวเองก็จะไม่สามารถพูดได้ใครที่ไอนะครับไอเรื้อรังนะครับไอแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับเส้นเลือดขึ้นจมูกนะครับมีไหม คุณเย็บนะครับไอมาเดือนครึ่งนะครับก็มาเจอนี้ก็จัดเลยครับเรียบร้อยนะฮะรู้สึกว่าปกติเสียงกลับขึ้นมานะครับแล้วก็อยากฝากทุกท่านที่ช้า